สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลงลึกเรื่องราวในนวนิยายโชคชะตาแห่งรักของหนิงซีกันนะคะ โดยเฉพาะช่วงบทที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดถึงสี่ร้อยยี่สิบห้า ค่ะ
ครับ เป็นช่วงที่เข้มข้นมาก มีทั้งเรื่องความสัมพันธ์ การตัดสินใจสำคัญสำคัญของเอ่อหนิงซีกับลู่ถิงเซียว แล้วก็มีเรื่องคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เริ่มที่บท สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ ฉากที่หนิงซีต้องคุยกับลู่ถิงเซียวเรื่องบทหนัง
ครับ คือหนิงซีอยากได้บทเรื่องนี้มาก แต่ลู่ถิงเซียวเนี่ยค้านสุดตัวเลย อาจจะเพราะเห็นว่าบทมันสิ่งเสี่ยงหน่อย
โห ตอนนั้นเสียงลู่ถิงเซียวคือแบบเข้มมากเลยนะคะ บอกว่าได้ไหมหนิงซี เรื่องอื่นข้าตกลงได้หมด ยกเว้นเรื่องนี้
แต่หนิงซีก็เตรียมแผนมาแล้วนะ บอกว่ารู้อยู่แล้วว่าต้องเจอแบบนี้ ก็เลยเตรียมไม้เด็ดไว้
ใช่ค่ะ เธอเริ่มนับถอยหลังในใจเลยนะ พอได้จังหวะปุ๊บก็
ปล่อยของเลย <laughs> ทั้งน้ำตาทั้งเสียงอ้อนวอน แล้วก็มีดึงแขนเสื้อเบาๆด้วย
ค่ะ แล้วลู่ถิงเซียวที่เมื่อกี้ยังแข็งเป็นหินอยู่เลยนะคะ พอเจอแบบนี้เข้าไป
ใจอ่อนยวบเลยครับ คำตอบเปลี่ยนทันทีเป็นตกลงง่ายๆซะงั้น
หนิงซีเองก็ยังงงๆเลยค่ะคิดในใจว่าเอ่อนี่ใช้ฝีมือไปนิดเดียวเองนะ ยังไม่ได้เอาจริงเลย ทำไมยอมง่ายจัง
เหมือนปราบ last boss ด้วย skill เริ่มต้นเลยนะครับ <laughs> ลู่ถิงเซียวเองก็รู้ตัวนะว่าแพ้ทางน้ำตาเธอ ถึงจะรู้ว่าอาจจะแกล้งทำแต่ก็นะ
ก็ยอมใช่ไหมคะ มีพูดติดตลกนิดหน่อยว่าขอคืนคำได้ไหม
แต่เจอหนิงซีสวนกลับทันทีค่ะ สุภาพบุรุษพูดแล้วห้ามคืนคำนะ ไม่งั้นข้าจะร้องไห้จนสลบตรงนี้
โดนขู่กลับไปแบบนี้ลู่ถิงเซียวก็ต้องยอมแพ้ไปเลยค่ะ
ครับ แต่ก็มีเงื่อนไขนะ ว่าถ้าไปคัดเลือกนักแสดงแล้วไม่ได้บท เขาจะไม่ใช้เส้นช่วยเด็ดขาด
ซึ่งหนิงซีก็มั่นใจมาก ตอบกลับไปประมาณว่าขนาด last boss อย่างท่านยังปราบได้ แล้วทำไมจะไปสู้กับคนอื่นไม่ได้ล่ะ
ความมั่นใจมาเต็มจริง ๆ แต่ลู่ถิงเซียวถึงจะยอมแต่ก็ยังเป็นห่วงอยู่ดีครับ เลยตัดสินใจว่าเออจะส่งคนไปดูแลความปลอดภัยที่กองถ่ายแบบใกล้ชิดเลย ไม่อยากใช้ความรักมาผูกมัด แต่ก็อดห่วงไม่ได้
การตัดสินใจเรื่องส่งคนไปดูแลเนี่ยแหละค่ะ กลายเป็นประเด็นต่อมาในบทที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง ตอนเช้าวันรุ่งขึ้น
ครับ ตอนนั้นลู่ถิงเซียวกำลังจะไปฟิลาเดลเฟียพอดี ก็มีเรื่องที่หน้าแพลทินัมพาเลส
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
องครักษ์คนสนิทฝีมือดีชื่อสื่อเซียว เขากำลังบ่นกับเฉิงเฟิงผู้ช่วยของลู่ถิงเซียวอยู่เลยครับ เรื่องที่โดนสั่งกลางดึกให้ไปคุ้มกันเอ่อผู้หญิงคนหนึ่งที่กองถ่าย
อ๋อ ผู้หญิงคนนั้นก็คือหนิงซินนั่นเอง แล้วสู่เซี่ยวเขารู้สึกยังไงคะ
รู้สึกเสียเกียรติมากครับ บ่นว่าฝึกวิชาแทบตายมาเป็นสิบปี สุดท้ายต้องมาคุ้มกันดาราหญิงที่เขาคิดว่าเอาแต่ยั่วยวนเจ้านาย แบบใช้คำว่านางผู้หญิงเหม็นๆเลยนะ
แรงเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วพอเจอหน้าลู่ถิงเซียวเขาทำยังไงต่อคะ
ไม่รอช้าเลยครับ เดินเข้าไปบอกเลยคำสั่งเมื่อคืนข้าไม่อาจทำตามได้
โห กล้ามาก แล้วลู่ถิงเซียวว่าไงคะ โกรธไหม
น่าแปลกครับ ลู่ถิงเซียวกลับนิ่งมาก ไม่โกรธเลย แต่สั่งให้องครักษ์อีกคนชื่อซ่งจื้อ ที่ดูซื่อๆหน่อยไปทำหน้าที่แทนสื่อเซียวแทน แบบใจเย็นมาก
เชิงเฟิงที่เห็นเหตุการณ์นี่คงคิดในใจเลยใช่ไหมคะว่าสื่อเซียวพลาดแล้ว
ใช่เลยครับ คิดว่าโง่มากที่ปฏิเสธภารกิจสำคัญขนาดนี้ การคุ้มกันนายหญิงในอนาคตน่ะ อนาคตคงได้เสียใจแน่
ขณะที่เรื่ององครักษ์กำลังวุ่นวุ่น อีกฝั่งหนึ่งก็มีเรื่องสำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ คือเรื่องของเหยียนหรูอี้ ที่น่าจะเป็นคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่ของลู่ถิงเซียว
ๆ ครับ เธอไปที่วัดฝ่าหัวเพื่อปรึกษาปรมาจารย์เสือนกิ้ง
แต่ทำไมล่ะคะ เกี่ยวกับลู่ถิงเซียวหรือเปล่า
ใช่ครับ ไปหาคู่ครองที่ดวงสมพงษ์กับลู่ถิงเซียว เธอเตรียมเอ่อที่เรียกว่า แปด อักษรของผู้หญิงตระกูลดีหลายคนไปให้ท่านปรมาจารย์ดูเลยนะ
แปดอักษรนี่คือวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตามหลักโหราศาสตร์จีน แต่ปรากฏว่าไม่มีใครที่ดวงส่งเสริมลู่ถิงเซียวเป็นพิเศษเลย
อ้าว แล้วเหยียนหรูอี้ก็คงผิดหวังแย่เลยสิคะ
ผิดหวังครับ แต่ตอนกำลังจะกลับเนี่ย มีเรื่องบังเอิญเกิดขึ้น ดวงชะตาของหนิงซีที่เธอแอบให้คนไปหามาเหมือนกัน แต่ยังลังเลอยู่ว่าจะให้ดูดีไหม มันดันหล่นออกมาจากกระเป๋า
โอ้จังหวะพอดีเลย แล้วปรมาจารย์ว่าไงคะ พอเห็นดวงหนิงซี
ท่านเก็บขึ้นมาดูแล้วสีหน้าเปลี่ยนเลยครับ พูดว่า ดวงชะตานี้ ถึงกับต้องขอดูดวงลู่ถิงเซียวเทียบอีกรอบเลย
ทำเอาเหยียนรูอี้ใจเสียเลยสิคะ กลัวว่าดวงหนิงซีจะไม่ดีหรือเป็นศัตรูกับลูกชายตัวเองหรือเปล่า
ใช่ครับ แต่พอปรมาจารย์อธิบายเนี่ยมันน่าทึ่งมาก คือดวงเดิมของหนิงซีเป็นดวงดาวเดียวดายต้องสาปสวรรค์ ชีวิตจะลำบากขัดแย้งกับลูก ผัว อาจเป็นม่ายหรือโดดเดี่ยว
ฟังดูไม่ค่อยดีเลยนะคะ แต่มีคำว่าแต่ใช่ไหมคะ
มีครับ จุดสำคัญคือ ปรมาจารย์บอกว่า ดวงหนิงซีมันเปลี่ยนไปอย่างมากเลย เมื่อประมาณ ห้า ปีก่อน
ห้าปีก่อน คุ้นๆนะคะ เหมือนจะเป็นช่วงเวลาเดียวกับ
ใช่ครับ ช่วงเวลาเดียวกับที่ดวงของลู่ถิงเซียว ซึ่งก็มีดวงโดดเดี่ยวเหมือนกัน เริ่มมีสัญญาณดีขึ้นหลังจากที่เสี่ยวเป่าเกิดพอดี
โห มันจะบังเอิญอะไรขนาดนั้น แล้วบทสรุปสุดท้ายในบทที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า คืออะไรคะ
ปรมาจารย์เสวียนจิ้งสรุปเลยครับว่า ดวงชะตาปัจจุบันของหนิงซีเนี่ยเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีมากมากกลายเป็นดวง วาสนาสงส่งหาได้เปรียบไม่ได้ ส่งเสริมสามีและวงตระกูล มีบุตรมากและมีโชคลาภหรือที่เรียกว่า ว่างฟูว่างเจีย โดจิตัวฝึกนะครับ
ว้าว จากดวงร้ายกลายเป็นดวงดีสุดๆ ไปเลยเหรอคะเนี่ย
ครับ แล้วการที่ดวงทั้งคู่เปลี่ยนในช่วงเวลาเดียวกัน มันบ่งบอกว่าต้องมีอะไรเชื่อมโยงกันแน่ ๆ สรุปคือทั้งสองคนสมพงษ์กันอย่างยิ่งเลย
เหลือเชื่อเลยค่ะ จากคนที่เกือบจะถูกมองว่าเป็นตัวปัญหา กลายเป็นคนที่ดวงสมพงษ์ที่สุดซะงั้น
ใช่ครับ พลิกล็อกเลย แต่ปรมาจารย์ก็เตือนไว้นะว่า วิถีแห่งสวรรค์ไม่แน่นอนคำทำนายเป็นแค่แนวทาง อย่าไปยึดติดมาก ทุกอย่างอยู่ที่วาสนาของตัวเองด้วย
แล้วเห็นรูอี้ล่ะคะ พอได้ยิงผลแบบนี้เธอทำยังไงต่อ
ตกตะลึงไปเลยครับ พอกลับถึงบ้านเนี่ย ก็บอกลู่ชงซานแค่ว่าผู้หญิงคนอื่นๆ ดวงไม่ค่อยสมพงษ์เท่าไหร่ แต่เรื่องดวงหนิงซีที่เป็นมงคลสุดๆ เนี่ย เธอเก็บไว้เป็นความลับก่อน
อ้าว ทำไมล่ะคะ น่าจะรีบบอกสิ
เธอกลัวลู่ฉุงซาวไม่เชื่อแล้วอาจจะโกรธด้วยที่แอบเอาดวงหนิงซีไปดู ก็เลยคิดว่า เออรอดูสถานการณ์ไปก่อนดีกว่า
สรุปแล้วนะคะ ในช่วงไม่กี่บทนี้เราได้เห็นทั้งไหวพริบของหนิงซี การตัดสินใจที่ซับซ้อน แต่ก็เต็มไปด้วยความห่วงใยของลู่ถิงเซียว แล้วก็การค้นพบเรื่องดวงชะตาที่น่าทึ่ง ซึ่งตอนนี้กลายเป็นความลับไปซะแล้ว
ครับคำถามที่น่าคิดต่อก็คือ ด้วยคำเตือนของปรมาจารย์เรื่องความไม่แน่นอนของโชคชะตา แล้วการที่เหยียนหรูอี้เลือกเก็บความลับเรื่องดวงสมพงษ์นี้ไว้เนี่ย มันจะส่งผลยังไงต่อไปกับตระกูลลู่ แล้วก็ความสัมพันธ์ของตัวละคร โดยเฉพาะถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอีกในอนาคต ความลับนี้จะกลายเป็นเรื่องดี หรือจะสร้างปัญหาขึ้นมากันแน่นะครับ